จุ่มนี่ครับ พี่น้องครับปอจุ่มนี่ เป็นขาวๆอยู่กำลังจุ่มๆพอดีเลย ได้ได้ย่างกระติกไหมแล้วเห็ดผึ้งขาลายครับโอ้ยขา ป้าพี่น้องครับโอ้ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันอีกแล้วครับกับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับบ่าวทิวสิพามาเฮ็ดคือเก่าครับมื้อนี้ พิกัดกับพิกัดเก่าเนาะครับป่าเป็นบกอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ พร้อมแล้วก็ไปลุ้นน้ำกันครับว่าสิได้บ่ครับมื้อนี้ไปครับ
อ่ะดอกแรกแหกมันครับพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงขาลายครับ นี่ ไผ่ละมาเตะนี่ โอ้ย
ดอกใหญ่เนาะ
แม่น
ดอกใหญ่ก็เตะไปให้เอาดอก
คือบ่เห็น
<laughs>
ดอกเปียดเปียดจะถึกเหยียบเต็มมือใดบุนี่ อืมเห็ดออกนกบานครับพี่น้องโอ้ยงาใหม่ตก ตกไกลๆเลยเนาะ จุ่มนี่ครับ นี่คือเห็ดกำลังจะบานครับ ใหญ่ขึ้นมาอีกน้อยหนึ่ง โอ้ยขาอ้วนตุปุเลย เออจุ่มเดียวเต็มกับมือเลยครับนี่เบิ่งบุอู้มีแต่ดอกใหญ่ๆ อืม เห็ดทานครับเห็ดทานน้อย เห็ดทานนี่มันจะมีดอกหน่อยกับดอกใหญ่ครับอันนี้เป็นเห็ดทานหน่อยครับผม อืม เป็นแถวเลยครับเห็ดองนก ของเก่าหมองเดิม ไม่ พี่น้องครับปอจุ่มนี่ เป็นขาวๆอยู่กำลังจุ่มๆพอดีเลย เอา คนมีดก่อนครับ มาเก็บโอ้ดอกนี้ดมปองงอง ปาดเบิ่งถึงขาถึงดอก อันนี้บ่เป็นเห็ดนาแลเด้อครับนี่ เห็ดนาแลอีกอย่างนึงครับอันนี้มันบ่ทันเป็นสี เห็ดองนกครับมันสิเป็นม่วงๆแบบนี้เนาะ นาแลอีกแบบนึงครับมันก็คล้ายๆกันนะครับตอนมันจูม ปาด บุย ปาดน้อยเดียวก็สะอาดแล้ว สองดอก ติดกันเลย
อืมบ่เอามัน
ไหน
อืม
ไหน
นี่
โอ้ยใบตองบัง <laughs> แนมเห็นครับพี่น้อง อุ้ยเก็บคราวเดียวเนาะมันจะจุ่มๆเลยนี่ ครับพี่น้องหาไปเรื่อยๆ เห็ดปึงแต่ครับ ป๊าด อือหือคือแข็งแดด แข็งตัดออกหลายๆเลยครับ บื้อบานเมืองเคิงเลย ครับพี่น้อง จอดรถ ยางเขาในเลยลกออกมามันจังใดแบบนี้ <laughs> โอ้ ยางขามใครเฮ็ดละโงกเคยแบบหน่อยบักใหญ่นึง โอ้ยังย่างเลยเนาะ อุ้ย อีกจุ่มหนึ่งขาท่านขึ้นนะครับจุ่ม โอ้ยขามันสั่นเนาะ ดอกมันก็ใหญ่นะ อืม ปุ่น อืม อืม ปาดขาดอกใหญ่เป็น ปาด โอ้ลมคอรอเสลยครับพี่น้อง โอ้ปุ่นปุ่นแต่ไม่ต้อง แถบสิบ่มีดินติดขึ้นมาเลยเบิ่งเถอะครับนี่ ปาดออกจิ๊ดเดียวนี่สะอาดแล้ว เฮ็ดหน้าเลยออกแล้วบ่ ไปหาจอบเบิ่งอยู่ครับเทื่อมันออกคือกัน เต็มกำเลย ปกไว้ คือเก่า อืม ปาดเงาเดียวแต่ว่า สองดอกครับนะดอกเดียวแล้วเนาะนี่มันเป็นงามครับพี่น้อง เห็นแต่หัวครับ อาเทศตุ่มนี่สิขาไปปีเนาะ บ่แม่นถือเหยียบตัวนี้มันไปปีจังซี่ครับ เห็ดผึ้งหวานครับโอ้ยออกแล้วเนาะหุ่มนี่ คือออกดอกจังซี่เนาะ
ดอกบ่งามเนาะ
อืม พี่ยงหันคือจังเก็บแบบเริ่มเถิมเลย
บ่งามอยู่ดอกค่ะ
กำลังออกใหม่เนาะหาเบิ่งก่อน คันได้ออกก็ออกลายเห็ดเนาะ เห็ดผึ้งหวานบัด แต่ว่าออกแบบนอนแอกแหลกไว้อยู่พี่น้องหลีไปตองออกวะ ครับพี่น้องโอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งป๊าด โอ้ได้ได้ยางกระติกใหม่แล้วเก็บไว้
ย่างกระติก <laughs>
ได้งามใหม่แล้วเนี่ย
เอาไปยิงเจ้าของบ่
เบิ่งที่ละ โอ้ใส่แล้ว นั่นเป็นงามเลย <laughs> นี่ โอ้โคตรเท่ครับ ออกห่างแห้ง ออกห่างเลยมาเล่มเขาดอกครับ น่าจะเล่มแหละเบิ่งโซ่เพราะว่ามันไม่เคยออกหน่อยได้แถวนี้ เห็นแต่หัว ขาสั่นมันตัวนี้เอาเปาะเลย อ้าวเห็ดเผิงขมิ้นครับผม ปาด ดอกกำลังบานพอดีเลย โอ้โห โอ้ขาเปื่อยเอาดอกไปแกงก่อน แกงแห้ง แกงแสบขนาดเด้อครับเนี่ย เห็ดเผิงขาลายครับโอ้ยขา ปกติจะออกเป็นหมู่เลย นี่ครับสองดอก เห็ดยังนี่ครับ ปาดคือขาหยัง โอ้เห็ดผึ่งแดง บ้า เห็นแต่ดอกบัวไดตัวนี้พูน อู้หูมัน <laughs> เห็ดออกมาแต่หูครับอุ้ย นี่ละหูมันมีอีกอยู่วะ <laughs> มาหอดพี่เด้อครับพี่น้องมองเก่ามองเดิม เห็ดผึ่งแดงขาขน นี่ วางกระตาไปเลยเนาะ นี่พูดนะเอ้ย อย่าลงเห็ดครับ บางเทื่อก็ลงหอดกระตาบัดนี้ <laughs> พี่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 พอแล้ว หมดเก็บจากมือแล้วนี่พี่น้องมันยังออกเรื่อยๆอยู่ด้วยนี่เนาะปูน
อุ้ย
อุ้ย อ๋อปาด มัน คือเป็นแนวนี้ <laughs> เป็นเหงาว่ามันปากกาล่าง อืม ปาด ยังหยั่งอยู่เนาะถ้าบ่เคลียร์เนาะ ไม้ลับสุดยอดความงาม ขมิ้น โอ้ย เอาไปแกง เสียบคือเก่าแล้วนี่แห้งเสียบที่เห็ดเผือก ขึ้นมาเรื่อยๆครับผม เมื่อวานซ้ำนี่สิบ่เห็นดอกดอกเห็ด เพราะว่าเห็ดมันใหญ่เร็วแฮะ นี่โอ้ย ดอกใหญ่เพิ่นเด้นี่เมื่อวานนี่สิพอดีซ้ำ อันนี้คือเหี่ยวเหี่ยวเนาะ นี่บอก โอ้ อืม กำลังผลใบตองกัน เห็นครับพี่น้องเห็นบ่อืม โอ้ยผลดอกนึง นั่นเอ้ยกันบ่เคลียร์กันจังซี่ครับเห็ดมันก็สิย่างหลายแต่ละมือแต่ละมือเนาะ อันนี้เป็นดอกบานเพิ่นครับ บานมาค่าสีน้อยลงเนาะใหญ่ไปทางดอกเพิ่น โอ้ยเบิ่งขาเบิ่งขาตันจะรูแล้วนี่ครับนี่ ไปล้างแล้วพาเบิ่งโอ้ยบ่มีโกนจักแอะเลย เบิ่งแต่ละดอก น้ำหนักดีขนาดครับ งามๆเลย ปาดขาเหลืองอ่อยหอยเลย เบิ่งตีเลยครับผม ดูเบิ่งให้ตกกันนะ โอ้ยเห็นแต่หัว เห็นครับพี่น้อง โอ้ เห็นบ่ โอ้ยไต่ไปตองเลือแต่หัวโผล่ขึ้นมาเนาะ เอา เห็ดเผิงขมิ้นบาน
อู้
โอ้ยขา เห็ดเผิงเขาใหญ่ครับผม ขากลมอุบปุกอยู่ อืมเบิ่งเบิ่ง โอ้ยเป็นเงาเลย นี่ครับโอ้ ปาดพี่น้องครับโอ้ย ปาด
ดอกเดียวเพิ่นวะ
เห็ดหยังจะว่าเห็ดตะไคร้เด้นี่หอมขนาดเลย โอ้ปิ่งตำป่นเนาะสร้างบ่ได้หลายเนาะ หอมคักขนาดครับพี่น้องโอ้ สุดยอดเลย หาเลาะไปเรื่อยๆกับบ่าวที่ครับมื้อนี้ ปาดครับพี่น้องเห็ดเผิงหวานโอ้ย เอาไปแกงเนาะอืม ปาดครับพี่น้องออกใหม่หรือจังไดเนาะกำลังเป็นไข่เลย ละโงกขาวครับ พอฝนก็ตกอยู่เลยเนาะ เห็ดก็เป็นตะออกใหม่ดอกเพราะว่ามันเหลื่อมห่างแน่นะ อือ ปีวังหันไฟใหม่ได้มองนี้ อ๋อ นี่ครับพี่น้องจูมหนึ่งอยู่ฟังพุ่น นี่ครับอุ้ย โอ้อันนี้ถือแมงเจาะมาตัวบีมาตัวบี ไฟใหม่ครับออกเสย โอ้ยกินมาถือบ่ ออกมาไปเรื่อยแล้วเนาะแต่ว่าสิบ่ทันหลาย ถามมันผุแดดออกพุ่นละครับนี่เอ้ย สองดอกแดงขาขนคือเก้าครับนี่ นี่นะครับพี่น้อง ขอเสียของไฟใหม่เนาะ ปกติมันสิออกคักกว่านี้มันก็ออกซ้ำนี้ เห็ดน่ะมันออกอยู่แต่ว่ามันออกบ่หลายครับ ทางที่ดีคือ อย่าใหม่ <laughs> ใหม่ตั้งแต่ปีก่อนผุนปีนี้ก็ใหม่คือเก่า โอ้ขามันอยู่ในดินโอ้ตัดเอาเลยเนาะโอ้ เบิ่งลึกนี่ เพิ่งแดงขาขนอีกแล้ว โอ้ยขาว่ามันเฮ็ดปวกไปนี่ ยังคือสิแหลมปิดลงไปอย่างนี้เนาะ <laughs> ปลาไฟใหม่ครับตัวนี้ ป๊าด โอ้ย อิหยังเลยนี่พี่น้อง ป๊าดเอ็ดละโงกยักษ์ บานเบิ่งเครื่อง โอ้ย แต่ไฟบ่ใหม่น่าจะเป็นสิบครับหุ่มนี่ อ๋อทักฮักเอาไปปนดอกเดียวปนอิ่มแล้วนี่ หลุนปนคือกันครับหลุนนี้จักหน่อยกับบานเลย ขอเทือนสากับไตปนและดอกแนวนี้ นี่กำลังงะขึ้นเลยครับ สองละดอกครับพี่ละโงกมานี่ แต่ว่าฝนตกใหม่อยู่น่าจะออกอีกอยู่ ถ้าเบิ่งพุ่นละครับแดดออกออกหอนหอนพุ่นเนาะอู้งามแฮง อืม นี่อีกจุ่มนึง มันออกจากไหนดอกปลาไฟมันใหม่ คุณพี่น้องดอกบานเพิ่งเครื่องอยู่สิ แอนไหวเฮ็ดเสียอยู่เนาะเอาดอก กำลังมือตาเลย หาเล็ม
นั่นเด้
ใส่
นั่น
โอ้ไข่เนาะ หาเล็มน้ำหมองไฟใหม่นี่ละบัดนี้ เบิดทางไปแล้วครับพี่น้อง
ออกจากนี้ก็เมื่อเนาะ
เมื่อตัว เลาะขักเลยได้มื้อนี้ก็ได้
หาเที่ยวลาว
ลงซองตะอูบ่
อืม
มื้อนี้เขาให้ลงฟรีเนาะ เสียแต่ค่าคนเลยเนาะ โอ้ยนี่ครับไปสวยๆก็ได้คือกันล่ะครับสองดอกไป ไข่กำลังแตกครับ อืม งามอยู่เด้แต่ว่ามันออกปลาย อืมเฮ็ดละโงก
เอาละครับพี่น้องก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับมาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ โอ้ยหมานคือเก่าเนาะครับพี่น้อง เห็ดเล่มๆแต่กะหมานจนเต็มตาพุ่นแล้วเนาะ เสามาฮักกับเขาห่มเก่าห่มเดิมเก็บเห็ดโอ่งนกไปครับแล้วก็มาเก็บเห็ด ผึ่งแดงขาค้นครับก็มาเลาะเห็ดละโงกก็ได้แน่อยู่ครับมื้อนี้เต็มกระตาคือเก่าเนาะ สุดยอดแห่งความหมานนี่เห็ดตะไคร้เอาไปกี่ปนครับสองดอก หอมขนาดเลย ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับถ้าชอบคลิปนี้จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่บ่พลาดคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้บ่าวทิวขอตัวลากลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ